สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ดูดวงความรัก Witch Aim Tarot อ่านและตีความหมายจากไพ่ทาโร่ค่ะ ช่องนี้ใช้การแบ่งวันที่ตามราศีแบบตะวันตกนะคะ ดูได้ทั้งลัคนาและราศีนะคะ แม่มดจัดทำคลิปขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นะคะ ถ้าคุณฟังแล้วรู้สึกไม่ดีนะคะ แม่มดอยากให้คุณทิ้งความรู้สึกนั้นไว้ที่ตรงนี้ อย่าเก็บเอาเรื่องราวในคลิปไปใส่ใจ เพราะนี่เป็นการอ่านดวงโดยรวม เป็นการอ่านดวงแบบทั่วไปนะคะ ไม่แนะนำให้นำไปคิดและตัดสินใจใดๆในความสัมพันธ์นะคะ สนใจดูดวงส่วนตัว ติดต่อได้ที่ inbox Facebook Witch Aim Tarot นะคะ แม่มดจะทิ้งลิงก์การติดต่อไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ วันนี้แม่มดมาในหัวข้อ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม ถึง ยี่สิบสอง สิงหาคม ในช่วง หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคม จะมีแนวโน้มเป็นเช่นไร เราจะมาขอคำแนะนำจากไพ่กันนะคะ แม่มดเปิดไพ่ Love Message Oracle เอาไว้แล้วนะคะ เป็นข้อความที่คุณและเขาอยากบอกกันและกันนะคะ บรรทัดบนจะเป็นของตัวคุณนะคะ ชาวราศีสิงห์ ส่วนบรรทัดล่างจะเป็นข้อความที่เขาคนนั้นอยากบอกกับตัวคุณนะคะ แม่มดจะอ่านในฝั่งของตัวคุณก่อนนะคะ I'm trying to find the right word to say to you ฉันพยายามหาคำพูดดีๆ ที่จะพูดกับคุณ Baby do you know that I miss your kiss all the time ที่รักคุณรู้ไหมว่าฉันคิดถึงจูบของคุณตลอดเวลาเลยนะ It's so hard to admit that I might be wrong มันยากมากเลยนะ ที่จะยอมรับว่าฉันเป็นคนผิด Do you hate me? คุณเกลียดฉันไหม I can love anyone else the way I love you. ฉันไม่อาจรักคนอื่นได้เหมือนที่ฉันรักคุณ นี่คือ ห้า ข้อความที่คุณอยากบอกกับตัวเขานะคะ ถ้าตรงรีวิวได้นะคะ แม่มดจะอ่านในฝั่งของเขาบ้างนะคะ ว่าเขามีข้อความอะไรที่อยากบอกกับตัวคุณนะคะ I wish I could take my word back. ฉันหวังว่าจะเอาคำพูดของฉันกลับคืนมาได้ I'm sorry that I have let you down. ฉันขอโทษนะ ที่ทำให้คุณผิดหวัง I came from a broken home. I'm sorry but I wish I could treat you better. ฉันมาจากครอบครัวที่ไม่อบอุ่น ฉันขอโทษ ฉันหวังว่าฉันจะดูแลคุณได้ดีกว่านี้ The more I know you, the more I want to be with you. Online relationship is killing me. ยิ่งรู้จักคุณ ฉันยิ่งอยากอยู่กับคุณ ความสัมพันธ์ออนไลน์มันกำลังฆ่าฉันอยู่ I hate myself because I can't stop loving you ฉันเกลียดตัวเองเพราะฉันหยุดรักคุณไม่ได้เลย ในฝั่งของตัวคุณ ตัวคุณก็มีประโยคบอกรักเขาในใบสุดท้ายนะคะ ในฝั่งของตัวเขาก็มีประโยคบอกรักคุณในใบสุดท้ายเช่นเดียวกันนะคะ แม่มดจะขอใช้ไพ่ไลเซียทารอตนะคะ เพื่อเปิดสถานการณ์ในฝั่งของตัวคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพลังงานของคุณเป็นยังไงในช่วงนี้นะคะ Ace of Cups ค่ะ ความรักครั้งใหม่เกิดขึ้นกับตัวคุณนะคะ The World ค่ะ คุณอยากมีความรักที่ไม่ต้องการควบคุมนะคะ อยากที่จะใช้ชีวิตคู่อยู่ร่วมกันกับเขาอย่างไร้เงื่อนไข แค่คุณได้อยู่กับเขานะคะ คุณก็รู้สึกว่ามีความสุขมากแล้วนะคะ Knight of Pentacles ค่ะ คุณอาจจะเลือกแสดงความรักของคุณในรูปแบบของเพื่อนนะคะ คอยเป็นกำลังใจ คอยเป็นที่ปรึกษา คอยอยู่เคียงข้างเขาในเวลาที่ตัวเขามีปัญหานะคะ The Tower ค่ะ ที่แม่มดอ่านมาทั้งหมดนะคะ มันอาจจะเกิดจุดจบจุดเปลี่ยนนะคะ มันอาจจะถึงจุดสิ้นสุดไปแล้วนะคะ เพราะว่ามี The Tower ขึ้นมา มันหมายความว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่สามารถที่จะไปต่อได้นะคะ The High Priestess ค่ะ คุณพบใครบางคนนะคะ ที่คุณรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์กับตัวคุณเป็นอย่างมาก เขาเป็นคนที่ลึกลับซับซ้อนนะคะ เป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูง อาจจะเป็นคนที่เข้าใจยาก เหมือนเป็นคนที่มีความลับเยอะนะคะ แต่เป็นเสน่ห์นะคะ ที่ดึงดูดให้ตัวคุณอยากที่จะเข้าไปทำความรู้จัก อยากที่จะเข้าไปเรียนรู้ตัวเขาให้มากยิ่งขึ้นนะคะ คุณอาจจะมีความรักที่เป็นความลับนะคะ ตัวคุณเองอาจจะมีเจ้าของอยู่แล้ว แล้วก็มีคนที่เข้ามาทำให้ตัวคุณหลงเสน่ห์นะคะ นี่คือพลังงานของตัวคุณในช่วงนี้นะคะ ทีนี้แม่มดจะขอคำแนะนำจากไพ่เพิ่มเติมนะคะ เพื่อดูความรู้สึกของตัวคุณที่มีกับเขานะคะ The Chariot ค่ะ คุณต้องการที่จะรุกเข้าหาเขาแบบรวดเร็วนะคะ อยากที่จะแสดงความรู้สึกกับตัวเขาแบบชัดเจนนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ครอบครัวไม่ค่อยอบอุ่นนะคะ ต้องการคนรักและความรักที่ดีเพื่อมาเติมเต็มให้กับตัวคุณนะคะ Nine of Wands ค่ะ คุณเป็นคนที่อยากที่จะรุกเข้าหาเขาแบบรวดเร็วนะคะ แต่ในขณะเดียวกันคุณก็ค่อนข้างที่จะระวังตัวในเรื่องของการแสดงออกเกี่ยวกับตัวเขานะคะ Three of Pentacles ค่ะ คุณพบเจอความรักที่มาจากการทำงานนะคะ อาจจะมีเรื่องงานที่ทำให้ได้มาพบและเจอกัน เขาอาจจะเป็นหุ้นส่วนของตัวคุณ หรืออาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานของตัวคุณก็เป็นได้นะคะ Four of Cups ค่ะ ช่วงนี้คุณอาจจะเบื่อๆกับความรักนะคะ อยากที่จะไปโฟกัสในเรื่องของอย่างอื่น หรือต้องการที่จะเอาเวลานี้ไปใส่ใจแล้วก็ไปสนใจเกี่ยวกับเรื่องงานมากกว่านะคะ Death ค่ะ ความสัมพันธ์นี้นะคะ มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลง มันอาจจะเกิดจุดจบจุดสิ้นสุดนะคะ เพื่อให้ตัวคุณได้เริ่มต้นใหม่ มันมีพลังงานของ The Tower นะคะ แล้วก็ Death ขึ้นมาด้วย แม่มดมองว่า มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ คุณอาจจะเลือกทำอะไรที่มันตรงกันข้ามกับความรู้สึกของตัวเองนะคะ เหมือนกับว่าคุณอาจจะรู้ว่าความสัมพันธ์นี้ที่ตัวคุณ อยากจะอยู่กับเขาแบบมีความสุข อยากที่จะมีความรักแบบที่ไม่ผูกมัดต่อกันนะคะ หรือว่าความรักความสัมพันธ์ที่คุณอยากจะรุกเข้าหาเขาแบบรวดเร็ว แสดงความรู้สึกกับเขาแบบชัดเจน แต่อีกใจหนึ่งคุณก็ปิดกั้นไม่อยากให้เขารู้ แม่มดมองว่าความรักความสัมพันธ์ของตัวคุณมันอาจจะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่เป็นรักซ้อนนะคะ ตัวคุณเองอาจจะเป็นคนที่ติดความสัมพันธ์หลักแล้วก็ติดคอมมิตเมนต์อยู่แล้วนะคะ นี่คือพลังงานและความรู้สึกของตัวคุณในช่วงนี้นะคะ ทีนี้แม่มดจะขอเปิดไพ่เพิ่มเติมนะคะ เพื่อดูแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ ว่าชาวราศีสิงห์จะมีแนวโน้มความสัมพันธ์เป็นไปในทิศทางใดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ ของตัวคุณนะคะ มีไพ่ The Empress สไลด์ลงมานะคะ แม่มดมองว่าคุณเป็นคนที่มีชื่อเสียงนะคะ มีหน้ามีตาในสังคมนะคะ เวลาที่คุณจะตัดสินใจทำอะไรบางครั้งคุณต้องคำนึงถึงหน้าที่การงาน แล้วก็ความมีชื่อเสียง การเป็นที่ยอมรับของตัวคุณจากบุคคลอื่นด้วย มันค่อนข้างที่จะมีผลกับตัวคุณนะคะ The Devil ค่ะ คุณพบกับความรักที่เป็นรักซ้อนนะคะ คุณอาจจะเจอกับความรักที่อยู่ในความลับ อยู่ในความรักที่เปิดเผยไม่ได้ บอกให้ใครรู้ไม่ได้นะคะ ต้องเก็บเอาเรื่องราวเหล่านี้เป็นความลับ เพราะว่าคุณห่วงในเรื่องของภาพพจน์ตัวเองนะคะ คุณห่วงในเรื่องของหน้าที่การงาน แล้วก็ห่วงภาพลักษณ์ของตัวเองนะคะ Nine of Wands ค่ะ ถึงแม้ว่าคุณจะรู้สึกดีกับเขานะคะ รู้สึกว่ามันเป็นความรักที่มีทั้งความลุ่มหลง แล้วก็ความปรารถนา แต่ตัวคุณก็ค่อนข้างที่จะระวังตัวในเรื่องของการแสดงออกนะคะ Seven of Swords ค่ะ คุณได้แต่แอบตามดูเขานะคะ แอบตามสืบตามส่องเรื่องราวของเขาอยู่เงียบๆ ไม่ต้องการให้เขารู้นะคะ หรือคุณอาจจะกำลังแอบดูเขาจากโลกโซเชียลอยู่นะคะ Ace of Wands ค่ะ เขาเป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกดีเป็นอย่างมากนะคะ เป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกถึงความรักที่มีทั้งความปรารถนาทั้งกิเลสตัณหานะคะ แต่ว่าคุณเลือกที่จะ ทำอะไรเพื่อปกป้องชื่อเสียง ปกป้องอาชีพการงาน และปกป้องภาพลักษณ์ของตัวเองอยู่ คุณได้แค่แอบดูเขานะคะ คิดถึงเขาก็แอบสืบแอบส่องเขาจากโลกโซเชียลนะคะ คิดถึงเขาก็ทำอะไรมากไปกว่านี้ไม่ได้ นอกจากแอบตามดูเขาอยู่เงียบๆนะคะ นี่คือพลังงานของคุณนะคะ ในช่วงนี่คือแนวโน้มนะคะ ขอโทษค่ะ นี่คือแนวโน้มของตัวคุณในช่วงนี้นะคะ แม่มดจะขอใช้ไพ่วิสาทารอตนะคะ เพื่อเปิดในฝั่งของเขาคนนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพลังงานของเขาเป็นอย่างไรนะคะ Page of Cup ค่ะ Three of Swords นะคะ Eight of Swords ค่ะ Eight of Cup นะคะ Four of Wands ค่ะ พลังงานในฝั่งเขาคนนั้นของชาวราศีสิงห์นะคะ เขามีความรู้สึกที่ดีกับตัวคุณเป็นอย่างมากนะคะ ความรู้สึกนี้มันค่อยๆเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งเขารู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะเกิดขึ้นแบบชัดเจนในหัวใจเขานะคะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ทำให้เขามีความสุขนะคะ แต่ตัวคุณเองอาจจะเป็นคนที่ติดความสัมพันธ์หลัก อาจจะเป็นคนที่ติดคอมมิตเมนต์อยู่แล้วนะคะทีนี้พลังงานของเขามันก็เลยเป็นในเรื่องของการที่รู้สึกอกหักนะคะ ผิดหวังเศร้าเสียใจสิ่งที่คิดไว้มันไม่ได้เป็นไปอย่างที่ใจเขาหวังและต้องการนะคะ เขารู้ว่าความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันไม่สามารถที่จะพัฒนาได้นะคะ มันไม่สามารถที่จะไปต่อได้ เขาก็เลือกที่จะเดินออกไปนะคะ จากตัวคุณในตอนนี้นะคะ ทีนี้เราจะมาดูกันนะคะว่าแล้วความรู้สึกที่เขามีให้กับตัวคุณเป็นอย่างไรนะคะ เราจะมาถามไพ่กันนะคะ ถึงความรู้สึกที่เขามีให้กับชาวราศีสิงห์นะคะ The Devil ค่ะ Four of Pentacles นะคะ Ace of Cups เหมือนกันกับตัวคุณนะคะ Four of Swords ค่ะ Eight of Swords นะคะ ความรู้สึกที่เขามีให้กับตัวคุณนะคะ เขารู้สึกว่า เขาอยากที่จะมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับตัวคุณนะคะ ต้องการที่จะมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง ต้องการที่จะมีความสัมพันธ์ทางกายกับตัวคุณนะคะ หรือเขาอาจจะคิดถึงคุณตลอดเวลาไม่สามารถที่จะหยุดคิดเรื่องราวของคุณได้นะคะ แล้วก็เขารู้สึกดีกับตัวคุณเป็นอย่างมากนะคะ รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ทำให้เขาเข้าใจถึงความหมายของคำว่ารักอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทีนี้ปัญหาที่มันเกี่ยวข้องกันในเรื่องของความรู้สึกนะคะ มี Four of Pentacles Four of Swords แล้วก็ Eight of Swords นะคะ แม่มดมองว่าเขาปิดกั้นตัวเองจากคุณนะคะ ไม่อยากให้คุณได้รับรู้ถึงความรู้สึกทั้งหมด อาจจะไม่แสดงความรู้สึกกับตัวคุณแบบชัดเจนนะคะ แล้วก็เขาอยู่ในช่วงของการมีระยะห่างจากตัวคุณนะคะ ใช้เวลานี้อยู่กับตัวเองเพื่อคิดแล้วก็ทบทวนถึงเรื่องราวในความสัมพันธ์นะคะ เพื่อทบทวนถึงปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะคะ ใจจริงแล้วเขาก็อยากพูดคุยกับคุณแบบตรงไปตรงมานะคะ อยากจะเคลียร์ความรู้สึกที่มีกับตัวคุณแบบชัดเจนนะคะ แต่ตอนนี้ตัวเขาเลือกที่จะเดินออกไปจากตัวคุณแล้วนะคะ เลือกที่จะมีระยะห่างจากตัวคุณแล้วนะคะ นี่คือพลังงานของเขา และความรู้สึกของเขาในช่วงนี้นะคะ แม่มดจะขอใช้ไพ่ Romance Angel นะคะ เพื่อเป็นคำแนะนำในเรื่องความรักให้กับชาวราศีสิงห์นะคะ It is safe for you to love ค่ะ ไพ่บอกว่าความรักครั้งนี้ปลอดภัยนะคะ คุณสามารถที่จะเปิดรับพลังงานและความรู้สึกที่ดีจากเขาได้นะคะ Religion Factor ค่ะ อาจจะมีการแตกต่างกันนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่มีความแตกต่าง อาจจะเป็นคนต่างชาติต่างภาษา มีความแตกต่างกันที่วัฒนธรรมหรือภาษานะคะ Engagement ค่ะ แม่มดมองว่าตัวคุณเองเป็นคนที่มีความสัมพันธ์หลักนะคะ เป็นคนที่ติด Commitment อยู่แล้วนะคะ มีไพ่ Engagement ขึ้นมา Finances and Career ค่ะ ความรักความสัมพันธ์ของตัวคุณนะคะ มีตัวแปรนะคะ ที่มีปัญหาก็คือในเรื่องของฐานะการเงินแล้วก็อาชีพการงานเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ Codependency ค่ะ มันมีการยึดติดนะคะ การยึดติดอะไรบางอย่างที่มันเป็นปัญหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นี้นะคะ การอ่านไพ่เป็นเพียงการหาคำตอบในสิ่งที่ตัวคุณต้องการจะรู้นะคะ แต่ตัวคุณเองจะเป็นผู้เลือกและตัดสินชะตาชีวิตของคุณเองค่ะ ฟังข้อความไหนหรือประโยคใดในคลิปแล้วทำให้คุณรู้สึกดีนะคะ แม่มดอยากให้คุณเก็บไปเป็นพลังงานที่ดีให้กับตัวคุณนะคะ เก็บไปเป็นกำลังใจที่ดีให้กับตัวคุณ ฟังแล้วรู้สึกไม่ดี แม่มดอยากให้คุณทิ้งความรู้สึกนั้นไว้ที่ตรงนี้นะคะ อย่าเก็บเอาเรื่องราวในคลิปไปใส่ใจ เพราะนี่เป็นการอ่านดวงโดยรวมนะคะ เป็นการอ่านดวงแบบทั่วไป ไม่แนะนำให้นำไปคิดและตัดสินใจใดๆในความสัมพันธ์นะคะ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับแม่มดด้วยนะคะ พบกับแม่มดได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ